โอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะกับช่อง You SK นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตน ndid ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมทำไมพี่ถึงทำคลิปนี้นะครับผมพอดีสำหรับใครเนี่ยครับที่ใช้ PayPal นะครับแล้วก็ต้องสมัครรหัสใหม่หรือต้องยืนยันตัวตนใน PayPal เนี่ยมันต้องใช้บัญชีธนาคารในการยืนยันตัวตนนะครับผมแล้วก็มันต้องเป็นบัญชีธนาคารที่ยืนยันตัวตน ndid แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ndid นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตน ndid นะครับผมในคลิปนี้นะครับโอเควิธีขั้นตอนทำยังไงนะฮะเราไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็ทำตามกันเลยนะครับสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับผมโอเคก่อนอื่นนะครับผมให้เราเข้าแอปไทยพาณิชย์นะครับผมแล้วก็ใครอยากรู้ว่าเราเนี่ยได้ยืนยันตัวตนแล้วหรือยังนะครับเรามาเช็คตรงนี้นะครับผมกดที่ขีดสามขีดนะครับแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นการยืนยันตัวตนด้วยอีเมลนะครับผมอันนี้พี่ยืนยันแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจากการบริการ ndid นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเห็นสถานะปัจจุบันไหมครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าสถานะยังไม่ได้ยืนยันนะครับผมก็คือยังไม่ผ่านนะครับก็คือวิธีการยืนยันตัวตน ndid นะครับผมเราสามารถนำบัตรประชาชนของเรานะครับผมไปที่ธนาคารทุกสาขานะครับใกล้บ้านเรานะครับผมแล้วก็ยื่นผมบัตรประชาชนให้พนักงานนะครับผมบอกเขาว่าเราเนี่ยจะยืนยันยืนยันตัวตน ndid นะครับผมจากนั้นพอเราไปยืนยันที่ธนาคารเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมสถานะปัจจุบันตรงนี้เห็นไหมนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมานะครับลงทะเบียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมทำกันเลยนะครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมกดข้าพเจ้าได้อ่านและยินยอมนะครับผมนี่นะครับผมพอเราใส่ปิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมก็คือการลงทะเบียนบริการ ndid สำเร็จนะครับผมคุณสามารถใช้บริการ ndid ได้แล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมไปยืนยันที่ ธนาคารนะครับผมแล้วก็มาทำตามนี้นะครับผมไม่ต้องกรอกอะไรแล้วนะครับผมก็คือเสร็จแล้วนะครับผมแค่นี้นะครับผมตอนนี้บัญชีของเราก็ยืนยันตัวตนแล้วนะครับผมก็คือลงทะเบียนแล้วนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วก็สามารถไปสมัคร PayPal นะครับผมที่จะยืนยันตัวตนโดยบัญชีธนาคารนะครับผมที่เราสมัคร ndid นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็พี่ขอเสริมสักนิดนะครับผมตอนนี้มันขึ้นแจ้งเตือนในธนาคารกสิกรนะครับผมคุณได้ลงทะเบียน ndid ในธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมก็คือก่อนหน้านี้พี่เนี่ยลงทะเบียนในกสิกรนะครับผมแต่ว่ามันลิงก์กันนะครับผมก็คือไทยพาณิชย์กับกสิกรเนี่ยเรามาดูนะครับว่าพี่ลงทะเบียนในไทยพาณิชย์เนี่ยในเคพัทนะผมก็คือกสิกรเนี่ยมันจะยกเลิกไหมนะครับ ndid ของพี่นะครับผมโอเคเรามาตรวจสอบแล้วกันนะครับผมมาที่ธุรกิจนะครับผมแล้วก็บริการอื่นๆนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ndid ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ ndid ในธนาคารกสิกรก็ไม่ได้หายนะครับผมถือว่าเราสามารถยืนยันตัวตนได้ทั้งสองธนาคารเลยนะครับผมก็คือไม่ใช่ว่ายืนยันตัวตนธนาคารหนึ่งแล้วอีกธนาคารหนึ่งหายไม่นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมก็คือปกติทุกอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับผมฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู